ด่วน ห้าสิบสี่ จังหวัด รับมือฝนคืนนี้ ฝนเริ่มมา สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พุทธิพรลูกลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม หลังจากนั้น สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลง และจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง ยี่สิบสาม พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พื้นที่ฟ้าฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักรวมถึงฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนพื้นที่นะครับที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในช่วงนี้เนื่องจากมรสุมแรงขึ้นนะครับ เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ทั้งปกคลุมทะเลอันดามัน ทั้งปกคลุมบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ดังนั้นลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน รวมถึงภาคกลาง และภาคตะวันออกจะพัดเข้ามาปกคลุมฝั่งอ่าวไทยนะครับ เป็นปัจจัยที่สอง ก็จะทำให้ประเทศไทยในทุกภาคมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ดังนั้นนะครับ ในด้านของคลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เป็นกำลังปานกลาง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนกันนะครับ สิบหก จนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมฝนเพิ่ม สิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมฝนลดลง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด แอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ จะเริ่มจาก สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหก พฤษภาคม เชียงราย ห้าจุดสาม ท่าขี้เหล็ก สองจุดสี่ ปัว สามจุดสาม แม่สอด สี่จุดห้า อุ้มผาง เจ็ด ทองผาภูมิ หก สวนผึ้ง สองจุดแปด สระแก้ว หกจุดสาม คลองตะเกลา เจ็ด ฉะเชิงเทรา สองจุดสอง ชลบุรี สี่จุดสอง พัทยา หนึ่งจุดแปด จันทบุรี สี่ ตราด สองจุดแปด สอยดาว สามจุดสอง คลองหาด สองจุดแปด คอนบุรี สามจุดเจ็ด ปากช่อง ห้าจุดสี่ นครราชสีมา สอง สกลนคร สี่จุดเก้า นาว่า สองจุดเก้า ท่าแขก หนึ่งจุดเจ็ด บ้านธาตุ ห้าจุดสี่ พรเจริญ เจ็ดจุดหนึ่ง สร้างคอม สามจุด สาม อุดรธานี ห้าจุดเจ็ด เวียงจันทน์ สองจุดเจ็ด น้ำสม สี่จุดสอง เชียงคาน สองจุดห้า นากลาง สองจุดสาม ชุมแพ สี่จุดเจ็ด ปัว สองจุดเจ็ด เชียงราย สาม ท่าขี้เหล็ก สามจุดหนึ่ง แม่สอด สามจุดแปด อุ้มผาง หกจุดแปด ทองผาภูมิ ห้าจุดสอง สวนผึ้ง สองจุดเจ็ด เกาะสอง ห้า สุราษฎร์ธานี สอง ตะกั่วป่า สี่จุดห้า นครศรีธรรมราช สี่จุดสี่ ตรัง หก และยะลา หกจุดสี่ สิบแปดนาฬิกาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ เชียงใหม่ สี่จุดเจ็ด บ้านฮงมะค่า ห้าจุดแปด ลี้ สามจุดสอง สวรรคโลก หกจุดเก้า พระนครศรีอยุธยา สี่จุดสอง สวนผึ้ง สองจุดแปด หาดใหญ่ สองจุดหก สระแก้ว สามจุดห้า สุรินทร์ สี่จุดหก โพธิ์ชัย สามจุดสี่ พระนครศรีอยุธยา สี่จุดหก อุตรดิตถ์ สามจุดแปด ยี่สิบนาฬิกาสิบหกพฤษภาคม เชียงใหม่ สี่จุดสี่ ลำปาง ห้าจุดห้า วังชิ้น ห้าจุดเจ็ด สวรรคโลก สามจุดแปด สุโขทัย สามจุดแปด ตาก สามจุดหนึ่ง วิเชียรบุรี สี่ ชัยภูมิ สี่จุดแปด บำเหน็จณรงค์ สองจุดห้า บัวใหญ่ สองจุดเจ็ด บ้านไผ่ สามจุดหก ขอนแก่น สามจุดแปด กาฬสินธุ์ สาม กุชินาราย สามจุดสอง ร้อยเอ็ด แปดจุดเจ็ด วาปีปทุม เก้าจุดแปด นาเชือก แปดจุดหนึ่ง พยัคฆภูมิพิสัย สิบเอ็ดจุดสอง สตึก สิบจุดสาม สนม สิบจุดแปด บุรีรัมย์ หกจุดสาม กระสัง หกจุดเจ็ด พระพลาชัย ห้า สุรินทร์ สี่จุดแปด ศรีขอรภูมิ หกจุดหก ห้วยทับทัน เจ็ดจุดสอง ปรางกู่ สองจุดหก สังขะ สองจุดสอง ภูสิงห์ สามจุดสาม ไพรบึง สามจุดสาม กันทรลักษ์ สองจุดห้า เบญจลักษ์ สามจุดสาม น้ำยืน สามจุดห้า บ้านอีหมู ห้าจุดห้า เดชอุดม เจ็ดจุดแปด สำโรง เจ็ดจุดหก อุบลราชธานี เก้าจุดเจ็ด พิบูลมังสาหาร สามจุดแปด ยางชุมน้อย ห้าจุดสี่ กันทรารม สี่จุดหนึ่ง ศรีสะเกษ สี่จุดห้า พายุ สองจุดสี่ ไพรบึง สามจุดสาม ปรางกู่ สองจุดห้า ห้วยทับทัน ห้าจุดห้า บึงบุญ สิบจุดเก้า ศิลาลาด เก้าจุดเก้า คำเขื่อนแก้ว เจ็ด ยโสธร หกจุดสี่ ป่าติ้ว สี่จุดหนึ่ง ทรายมูล สามจุดสาม เสลภูมิ สี่จุดแปด ร้อยเอ็ด แปดจุดแปด บ้านกกกุง แปดจุดเก้า วาปีปทุม เก้าจุดแปด บ้านหัวขัว หกจุดแปด มหาสารคาม สามจุดหก โพชัย หกจุดสี่ โพนทอง สี่จุดสอง กาฬสินธุ์ สองจุดห้า นามน สามจุดหนึ่ง เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน สิบเจ็ด พฤษภาคม ฝนในบริเวณพื้นที่บ้านนาคำ สองจุดสี่ บ้านดงสวรรค์ สามจุดสี่ ชานุมาน เจ็ด อำนาจเจริญ สี่จุดแปด อุบลราชธานี ห้า ศรีสะเกษ หนึ่งจุดแปด ขุขันธ์ สี่จุดสอง และกันทรลักษ์ ห้า ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ